มาบอกต่อเคล็ดลับผิวหอมจนคนทักกับนี่เลยค่ะทุกคน Soulberry ครีมโลชั่นน้ำหอมแบบ 4 in 1 ตัวนี้นะคะจะมาช่วยทั้งความหอมความขาวกันแดดแล้วก็ปรับผิวเราออร่าในหลอดเดียว เพราะตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากเมือกหอยทากและทองคำ 24K รวมวิตามิน B3 วิตามิน C วิตามิน E และ jojoba oil นะคะที่จะมาช่วยบำรุงให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้น แถมยังช่วยกันแดดได้ถึง SPF 20 เลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆ แถมตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมฟุ้งมาก เห็นไหมคะทุกคนว่าเปรียบเทียบว่าก่อนและหลังใช้เนี่ยผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาก แถมความหอมมาติดทนนานถึง 6-12 ชั่วโมงเลยนะคะ หอมติดทนนานมากทุกคน แถมมีให้เลือกทั้งหมดถึง 2 กลิ่น 2 สไตล์เลย บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครที่ไม่อยากผิวขาวต้องลองเลยนะ มาบอกต่อเคล็ดลับผิวหอมจนคนทักกับนี่เลยค่ะทุกคน Soulberry ครีมโลชั่นน้ำหอมแบบ 4 in 1 ตัวนี้นะคะจะมาช่วยทั้งความหอมความขาวกันแดดแล้วก็ปรับผิวเราออร่าในหลอดเดียว เพราะตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากเมือกหอยทากและทองคำ 24K รวมวิตามิน B3 วิตามิน C วิตามิน E และ jojoba oil นะคะที่จะมาช่วยบำรุงให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้น แถมยังช่วยกันแดดได้ถึง SPF 20 เลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆ แถมตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมฟุ้งมาก เห็นไหมคะทุกคนว่าเปรียบเทียบว่าก่อนและหลังใช้เนี่ยผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาก แถมความหอมมาติดทนนานถึง 6-12 ชั่วโมงเลยนะคะ หอมติดทนนานมากทุกคน แถมมีให้เลือกทั้งหมดถึง 2 กลิ่น 2 สไตล์เลย บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครที่ไม่อยากผิวขาวต้องลองเลยนะ มาบอกต่อเคล็ดลับผิวหอมจนคนทักกับนี่เลยค่ะทุกคน Soulberry ครีมโลชั่นน้ำหอมแบบ 4 in 1 ตัวนี้นะคะจะมาช่วยทั้งความหอมความขาวกันแดดแล้วก็ปรับผิวเราออร่าในหลอดเดียว เพราะตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากเมือกหอยทากและทองคำ 24K รวมวิตามิน B3 วิตามิน C วิตามิน E และ jojoba oil นะคะที่จะมาช่วยบำรุงให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้น แถมยังช่วยกันแดดได้ถึง SPF 20 เลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆแถมตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมฟุ้งมาก เห็นไหมคะทุกคนว่าเปรียบเทียบว่าก่อนและหลังใช้เนี่ยผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาก แถมความหอมมาติดทนนานถึง 6-12 ชั่วโมงเลยนะคะ หอมติดทนนานมากทุกคน แถมมีให้เลือกทั้งหมดถึง 2 กลิ่น 2 สไตล์เลย บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครที่ไม่อยากผิวขาวต้องลองเลยนะ